สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2566 ผมขับรถผ่านถนน 3076 เขตอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราเขาอ่างฤาไนครับก็มาเจอนี่ครับเจ้าพญาคชสารตัวโตเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
รู้เขามาดักรถอ้อยเขามาขออ้อยกิน พี่จะถ่ายวิดีโอก็เลยหยุด หนูขับผ่านไปได้เลย
ได้ครับ
เขาไม่นะหนูขับไปทางเลนขวาน่ะไม่มีปัญหาเขาฉลาดเขาเห็นรถบรรทุกอ่ะเขาถึงจะออกมาขวาง น่าสังเกตดูสิพอเห็นรถบรรทุกมาน่ะเขาจะออกไปขวางเขาเรียกว่าตั้งด่านลอย เขาขอ
เพราะว่าผมมาเส้นนี้เส้นแรกเลยพี่ครั้งแรกเลยครับ
เขานึกว่าเนี่ยนะไหมพอรถบรรทุกมาเนี่ยเขาจะออกไปแล้วแล้วถ้าเป็นรถอ้อยเนี่ยเขาจะรู้รถอ้อยจะจอดให้เขากิน แต่ว่านี่มันถ้ารถบรรทุกไม่ใช่รถอ้อยนะเขาออกมาตั้งด่าน เขาฉลาดอยู่ ไปเหอะไม่เป็นไร จ้า
น้องมอเตอร์ไซค์ชายหญิงคู่นี้ก็จอดถามผมแล้วครับก็ไม่กล้าไป เอาเป็นว่าผมก็ให้กำลังใจบอกไปเถอะไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเขาตั้งด่านลอยเพื่อขออ้อยกินนะครับ สังเกตดูว่าหูเขาพัดบัดสะโบกเนี่ยนะครับ <laughs> สะบัดโบกก็เขาไม่ได้โกรธไม่ได้ซีเรียสเนี่ยฮะเขาจะเบียดรถเข้าไปเลยเจ้ารถบรรทุกคันนี้ไม่จอดนะไม่จอดนะเอาจอดสักหน่อยสิฉันจะขอเช็คสักหน่อย รถบรรทุกคันนี้เขาก็ดูแล้วผ้าใบคลุมอยู่เนี่ย รถปิกอัพมีอะไรบ้างรถปิกอัพมีอะไรบ้างมองสิบรรทุกผลไม้มาบ้างหรือเปล่าเอาเป็นว่าไม่มีไปได้ <laughs> มอเตอร์ไซค์ชายหญิงคู่นี้ก็ไม่กล้าไปละครับ <laughs> ฉันย้อนกลับดีกว่าเอาฉันย้อนกลับ <laughs> รถบรรทุกอีกด้านหนึ่งก็มารอละครับกระพริบไฟอยู่
ขับรถ ผ่านป่ารอยต่อ5จังหวัด คือป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยนะครับก็มันก็จะมีเขาเรียกว่า ท่านพญาคชสารท่านก็มาตั้งด่านลอยดักขออ้อยกินนะครับจากรถบรรทุกอ้อยในฤดูหน้าอ้อยเนี่ยนะครับ อ่ะเนี่ยถนนเส้นนี้แหละครับ
ถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับ
เนี่ย
3076เนี่ยมีระยะทางประมาณ 18 กิโลเมตรในช่วงที่ผ่านป่า
พญาคชสารก็จะมาตั้งด่านลอย
เขต
เวลารถอ้อยผ่านไปผ่านมา
รักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเนี่ยนะครับ
นะครับได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็จะมีเจ้าคชสารเนี่ย
มาตั้งไม่เป็นเวลา ผมก็ผ่านหลายครั้งแล้วครับ
หลายตัวเลยทีเดียวตอนนี้ก็ทำกันเป็นเรียกอะไรเป็นระบบนะครับเพราะว่ามีหลายตัวไม่ได้มีตัวเดียว
ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างแต่วันนี้ อาจจะโชคดีแล้วก็ โชคดีหรือโชคร้าย
ฟังข่าวเมื่อ 2-3 วันบอกมีเจ้าดื้ออันนี้ไม่รู้ใช่เจ้าดื้อหรือเปล่าเจ้าดื้อ66ถนนเส้นนี้แยกออกมาจากถนน317นะครับจันทบุรีสระแก้ว แล้วก็ ขับผ่านตัดผ่านเขาอ่างฤาไนป่ารอยต่อ5จังหวัดตั้งแต่จังหวัดสระแก้ว ในช่วงที่เขาตั้งด่านเนี่ยจะอยู่ในช่วงเขตจังหวัดสระแก้วอำเภอท่าตะเกียบเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถนนเส้นนี้ก็ถือว่าวิวทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากทีเดียวนะครับก็แต่ว่าช้างก็เยอะมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมช้างเยอะทีเดียวเอาเป็นว่าก็ในช่วงเดือนกุมภามกรากุมภาเป็นหน้าฤดูอ้อยเนี่ยก็จะมีเจ้าคชสารเนี่ยก็มาตั้งด่านลอยนะครับเขาอาจจะเลียนแบบ <laughs> เลียนแบบใครบางคนนะมาตั้งด่านลอย <laughs> checkpoint เช็คอ้อยเช็คผลไม้นะครับนี่มาแล้วมาแล้วผมก็จอดถ่ายเลยเวลาที่ตั้งด่านเนี่ยนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแล้วเขาบอกว่าไม่แน่นอนมีหลายตัวแล้วก็ทำเลียนแบบกันด้วยเพราะว่าทำแล้วมันได้ผลไงได้กินอ้อยไงรถบรรทุกอ้อยผ่านเส้นนี้เยอะผ่านไปโรงงานน้ำตาลที่ Cholburi ครับ
ไปเถอะไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าเขาดักรถอ้อย ถ้าเราไม่ใช่รถอ้อยนะผ่านไปได้ไม่เป็นไร
เสียงรถผมดังนะพี่
ไม่เป็นไรไม่น่ากลัว คือเขารู้เขามาดักรถอ้อยเขามาขออ้อยกิน พี่จะถ่ายวิดีโอก็เลยหยุด หนูขับผ่านไปได้เลย
ได้ครับ
เขาไม่นะหนูขับไปทางเลนขวาน่ะไม่มีปัญหาเขาฉลาดเขาเห็นรถบรรทุกอ่ะเขาถึงจะออกมาขวาง นะสังเกตดูสิพอเห็นรถบรรทุกมาน่ะเขาจะออกไปขวางเขาเรียกว่าตั้งด่านลอย เขาขอ
เพราะว่าผมมาเส้นนี้เส้นแรกเลยพี่ครั้งแรกเลยครับ
เขานึกว่าเนี่ยนะพอรถบรรทุกมาเนี่ยเขาจะออกไปแล้วแล้วถ้าเป็นรถอ้อยเนี่ยเขาจะรู้รถอ้อยจะจอดให้เขากิน แต่ว่านี่มันถ้ารถบรรทุกไม่ใช่รถอ้อยนะเขาออกมาตั้งด่าน เขาฉลาดอยู่ ไปเหอะไม่เป็นไร จ้า
ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดแล้วก็เรียนรู้เก่งนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะเรียนรู้ว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันได้กินอ้อยเนี่ยนะครับเขาก็จะเบียดรถให้มันชิดซ้ายไปเลยเนี่ยเริ่มทยอยทะแยงออกมาแล้วเบียดรถให้ชิดซ้าย แล้วก็ เมื่อรถจอดแล้วก็จัดการเข้าไปค้นเลยครับก็จะเอางวงเนี่ยเปิดผ้าใบ ตรวจสอบว่าบรรทุกอะไรมาอาหารที่ชอบก็แน่นอนละครับอ้อยผลไม้อื่นๆเส้นนี้มันเป็นเส้นที่ขนอ้อยนะครับที่จาก จังหวัดสระแก้วเนี่ยไปโรงงานน้ำตาลที่ Cholburi นะครับก็เขาก็จะตรวจสอบเมื่อได้ กินแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงข้างทางก็ เปลี่ยนเวรให้ตัวอื่นๆเนี่ยขึ้นมาบ้างนะครับ คนที่เจ้าของคนขับรถผู้อ้อยผ่านไปผ่านมาก็จะรู้ดีล่ะครับก็จะเป็นว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดี การตั้งก็ตั้งในช่วงกลางวันนี่แหละครับก็แน่นอนแล้วรถบรรทุกอ้อยมันก็ต้องบรรทุกกลางวันนี่แหละ ถนนเส้นนี้เนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่6โมงเช้าพอ6โมงเย็นเขาก็ปิดแล้วล่ะครับนี่ไงเขาก็จะเนี่ยทำท่าแบบนี้รถบรรทุกส่วนใหญ่ก็จะรู้คันนี้เนี่ยกระพริบไฟ รถบรรทุกคันนี้เป็นรถเปล่าครับก็กระพริบไฟให้เขาตรวจสอบตรวจแล้วก็ผ่านไปได้แต่คันที่ตามมานี่นะครับผมสังเกตว่าเนี่ยนะครับคันที่ตามมาเนี่ยสังเกตว่าเขาจะมี ลากจูงด้วยเขาขับทะแยงแซงขึ้นมาเลย คันนี้เนี่ยจะมาช่วยกันให้รถบรรทุกอ้อยที่จอดอยู่ข้างหลังผมเนี่ยสวนไปเขากระพริบไฟแล้วล่ะครับอันนี้เรียกว่าหลอกช้างเนี่ยอันนี้รังแกช้างหรือเปล่าคือไม่ใช่รังแกช้างคือช่วยรถบรรทุกด้วยกันนะครับเนี่ยเขาก็เลยคันนี้เขาก็มาจอดกันนี่เขามาจอดกันเอาเป็นว่า เจ้าคชสารมาตรวจฉันนี่มาตรวจฉันนี่หลอกให้ตรวจรถตัวเองเพราะว่าคันนี้บรรทุกอ้อยไปแล้วผมเดานะบรรทุกอ้อยไปแล้วเนี่ยเขาก็พริบไฟส่งสัญญาณให้พวกที่เป็นบรรทุกอ้อยคันหลังที่จอดข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ว่าไปได้แล้วฉันกันให้แล้ว เจ้าคชสารก็ตรวจเลยตรวจคันนี้ว่าบรรทุกอะไรมาปรากฏว่าผิดหวังครับเขาก็พริบไฟให้รถอ้อยเนี่ยสวนไปได้แล้วผิดหวังเพราะว่ารถคันนี้บรรทุกเปล่าเนี่ย คนขับรถเขาก็เปิดประตูลงไปคงจะส่งภาษาอะไรซิกแนวกันว่า ไม่มีอะไรนี่ขัดรถอ้อยคันนี้ <laughs> ไปรีบไปเลยครับรีบไปตายเจ้าคชสารเลยบอกอุ้ยฉันเลยจับคันนั้นไม่ได้เลย ตรวจคันนั้นไม่ได้เลยอีกคันสีชมพูเนี่ยโอ้มากันนี่มากันให้พวกเดียวกันนี่เนี่ยคันสีชมพูพอกันเสร็จแล้วก็ไปครับโถดูสิหลอกเจ้าคชสารโถ เนี่ย ก็เลย น่ะยืนหน้าเศร้าเลย <laughs> หน้าเศร้าหรือเปล่าผมอยู่ไกลๆมองไม่เห็นเอาผมก็มองดูก็ขำนะเอาเป็นว่าดูสิไม่อดเลย อดเลยรถอ้อยผ่านไปแล้วยิ่งมานานๆคันด้วยช่วงนี้นะครับก็ ยืนรอว่าเมื่อไหร่จะมีรถอ้อยมาอีกคันเมื่อกี้นะดูสิปล่อยหลุดมือไปซะได้ปล่อยหลุดงวงไปซะได้เพราะเจ้ารถบรรทุกสีชมพูเนี่ยมากันท่าแหมกระพริบไฟส่งพวกเดียวกันส่งซิกให้พวกเดียวกัน <laughs> ผ่านไปได้เลยไม่ได้ตรวจสอบแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเจ้าคชสารตัวโตเนี่ยนะครับก็เดินสวนมาผมก็เอ้ย ผมก็จอดอยู่ตรงนี้เอ๊ะ จะทำยังไงดีผมก็เลยท่าทางไม่ดีแล้วครับเขาคงไม่ตรวจผมเพราะว่าสังเกตว่าหูกระดิกก็แต่ยังไงก็เอาเป็นว่าผมถอยหลังกลับละครับถอยหลังกลับดีกว่ารอให้เขาเข้าป่าไปก่อนแล้วค่อยไปใหม่
เดี๋ยวจะถึงด่านเจ้าหน้าที่แล้วจะขอถามเจ้าหน้าที่หน่อยว่าเจ้าตัวตึง
อ่ะ ก็ นี่ครับ
ตัวตรึงตัวตึง
มาได้แล้วเพราะว่าเขาถอยหลังเข้าป่าไปแล้ว
เขาอ่างฤาไนเนี่ยมันชื่อว่าอะไร นะ จะเอากล้องไปส่องเจ้าหน้าที่เขาก็คงไม่เหมาะสมส่องหน้าตัวเองก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็จะถามว่าไอ้เจ้าตัวตรึง เขาอ่างฤาไนเนี่ย มันชื่ออะไร
จะผ่านด่านเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้ที่เขาตั้งด่านอยู่นะครับก็จะสอบถามเขาว่ารายละเอียดเกี่ยวกับเจ้าช้างป่าเจ้าคชสารตัวนี้ว่าเป็นอย่างไรชื่ออะไรใช่เจ้าดื้อ66หรือเปล่า
จะสอบถาม เมื่อกี้ผมเจอ เจ้าตัวตรึงเขาอ่างฤาไนอ่ะที่เขาดักขออ้อยอ่ะ ชื่ออะไรครับ
มีหลายตัวครับ
มีหลายตัว
มันหลายตัวครับ
อ๋อมีหลายตัว
มันหลายตัวครับแต่มันออกไม่เป็นเวลาครับ
เหรอ
มันสลับกันขึ้นกันลงครับมัน
อ๋อมันสลับอยู่ตรงนู้นนะก่อนถึงอะไรอ่ะ
ก่อนถึงเขตครับ
ก่อนถึงเขต
ครับ
ตัวใหญ่จะสูงกว่ารถ10 ล้ออีก
ครับมันหลายตัวครับ
เหรอ
มันต้องเห็นครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อแต่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ทำเลยครับ
ก็แค่เพราะหูเขากระดิกอยู่
ครับ เขาก็รอเก็บแค่รถอ้อยพวก หลักๆเป็นอ้อยพวกนี้ครับ
อืม อ๋อขอเก็บแค่รถอ้อยเนาะ
ครับ
อ๋ออ๋อมีหลายตัวออกมาดักกัน
ครับมันจะมาช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับมันเหมือนเขาจะขึ้น ยังไงอะรู้เวลากันนะครับ
อ๋อรู้เวลาแต่ว่าผมรอดูแป๊บเดียวเขาก็เข้าไปนะ
ครับ
เห็นบังเอิญไม่มีรถอ้อยผ่าน
ครับก็จะขึ้นขึ้นลงลงนี่ครับ
อ๋อหลบไปอยู่ข้างทางแป๊บเดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่
ครับมีรถอ้อยเขาขึ้นมาใหม่ครับเหมือน
อ๋อ เออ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 ขอบคุณ
สัญชาตญาณนะครับ
อ๋อขอบคุณมากครับเอ๊ะกล้วยไม้ที่เกาะอยู่ที่นั่นมันอะไรเอ่ยเกาะ
ครับ ไม่ทราบครับ
จัดคิวกันออกนะ ก็ช้างก็ฉลาดมากอ่ะท่านผู้ชม ก็ไม่ใช่ว่าโง่ๆอ่ะเขาฉลาด ที่สวนผมก็มีประจำแหละ เนี่ย มีประจำแหละที่สวนอ่ะ ก็ถือว่าวันนี้ โชคดี ได้เจอตัวตรึง <laughs> ตัวตึง <laughs> เขาอ่างฤาไน นะครับ ก็ ถ้าเราสังเกตว่า เขาหูกระดิกเนี่ยนะครับหูไม่ชี้อ่ะ หูชี้หางชี้เนี่ยช้างโกรธ เอาเรื่อง นะเขาบอกว่าเจอช้างก็ถ้าขับรถนี่ก็อย่าไปบีบแตรใส่จอดเฉยๆ ช้างฉลาดครับ เขาก็แค่ ขอกินน่ะถิ่นของเขาอ่ะนะ <laughs> ถิ่นของกูมึงผ่านกูก็เก็บค่าทางทำให้นึกถึงไปกะเหรี่ยงเลยนะครับไปกะเหรี่ยงเนี่ย มันต้องไปพม่ามันต้องจากแม่สอดมันต้องผ่านดินแดนกะเหรี่ยง นะไปทวายก็ต้องผ่านดินแดนกะเหรี่ยงนะก็จะมีด่าน <laughs> มีด่านเก็บเงินของกะเหรี่ยงแล้วก็มีด่านเก็บเงินของพม่า มึงผ่านแดนกูนะกูจะต้องเก็บเงิน เอาไปซื้อปืน <laughs> ยิงกับพม่า <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชม